กับงานแรกปะของปี
ใช่ครับงานแรกของปีแล้วก็เป็นงานแรกที่ได้เดินแฟชั่นโชว์ด้วย
เป็นงานแรกของปีครับ ใช่ครับ
ก็ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นครับ
ใช่กำลังคิดอยู่ว่าจะเดินยังไงดี
เออ
จะเดินแบบ keep cool หรือว่า เราจะปล่อยตัวปล่อยใจ
มีตกลงกันหรือยังตกลงกันหรือยังว่าสองคู่เราเอาแบบไหนดี
คือ คือเขาก็มี concept ของเขาว่าเขาอยากให้เราเดินแบบทะมัดทะแมงหน่อยให้สมกับรองเท้าของเขา
ครับ
ก็ต้อง keep cool เนาะ
แต่ว่า แต่ว่าด้วยความเป็น character ของเรามันอาจจะมีความดุกดิกอยู่บ้างครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามปรับตอนเดินให้ดูเท่ขึ้นครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าวันนี้มาแบบ all black ทั้งคู่เลยนะ เออมันต้องแบบ
ครับ
cool ๆหรือเปล่า
อ่าปีนี้ปีนี้ปีนี้เป็นปีเริ่มต้นใหม่เราอยาก
ครับต้องรอดู
cool ๆนะเพื่อน
อืมใช่ครับ
เออเราจะ keep cool กันทั้งปีเลยไหมคะปีนี้
ครับ
ทั้งทั้งปีครับ <laughs>
ถ้าเป็นไปได้ครับ ครับ
แล้วคิดว่าจะมีแบบว่าความพิเศษอะไรโชว์ไหมคะวันนี้อ่าเราสองคน
สะดุดไหมเพื่อน
สะดุดเหรอ
เราเดินโชว์รองเท้าไงเราก็
ความพิเศษ
อ่
เราต้องมา
เราก็โชว์รองเท้า
า
ขายขำแล้วมาขายขำ
ใช่ ไม่เราขายเท่ปีนี้ปีนี้
อ๋อแล้วขายเท่
concept ของเราคือขายเท่ขายหล่อขาย
ครับ
ปีนี้ไม่ขายขำเลย
cool
ครับไม่ขายขำ
ไม่ขำครับ
เออ
หรอ
จะพยายามครับ
จดแล้วนะจดแล้วนะเดี๋ยวแบบไม่ขำนะ
ครับ ครับ
จะพยายามครับ
สำหรับปีนี้เราปีนี้งานเราปีนี้มีผลงานอะไรกันบ้างที่จะให้ติดตามกันนะ
อ๋อ
ครับก็เร็วๆนี้ก็พระจันทร์มันไก่ครับ
ครับเร็วๆนี้ ครับ
อ่า
ครับผมแล้วก็ Our Sky สองครับแล้วก็มูล
Only Only Friends
รีเฟรน ครับ
Only Friends ครับก็ปีนี้มีผลงานให้ติดตามทั้งหมดสามเรื่องครับ
ใช่ครับ ครับ
คืองานคู่ทั้งสามเรื่องเลย
ใช่
ใช่ครับ
ตอนนี้เริ่มต้นสตาร์ททำงานบ้างหรือยังตอนทั้งสามเรื่องนี้
อ่าจริงๆ Moonlight Secret เนี่ยเราถ่ายจบปิดกล้องกันไปเรียบร้อยแล้วครับก็จะได้รับชมเร็วๆนี้แหละครับส่วนอีกสองเรื่องกำลังอยู่ใน process การเตรียมตัวถ่ายทำครับ
แล้วก็สองก็สามก็ต่อเลยหรือว่ามันมีทับซ้อนกันอยู่
อ่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับเรื่อง process ระยะเวลาในการถ่ายทำแต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงแบบเตรียมตัวอยู่ครับ
อย่างนี้ปีนี้ก็คือเราจะได้เห็นเฟิร์สข้าวตังทั้งปีเลยไหมเอ่ยเออ
ผมอยากจะให้ทุกคนได้เห็นพวกเราทั้งปีเช่นกันครับก็ถ้าเป็นไปได้ครับ
ครับผมใช่
เออ
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
แต่ละเรื่องมันจะมี แตกต่างกันยังไงผลงานแต่ละแต่ละชิ้น
แต่ละเรื่องแตกต่างกันยังไงเหรอครับ
ครับผมก็
เอา Moonlight ก่อน
Moonlight ก่อนก็จะเป็นดราม่าโรแมนติกครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับก็จะ
ใช่
จะจะจะมีความต่างจากคาธครับผมก็จะโตขึ้นจากคาธครับส่วน Only Friends ครับก็
ครับ
จะจะเด่นในเรื่องของความ
ดูเดือด
ความแซ่บเออความแซ่บครับ
อ่า ใช่ครับก็
ใช่
Only Friends จะเป็นเรื่องของความแซ่บความดูเดือดของของคนที่เขาเป็นวัยมัธยมไม่ใช่มัธยมสิวัยมหาลัยเพราะว่าเป็นการถ่ายทอดของเด็กมหาลัยครับ
ในมหาลัยครับ
อันนี้คือข้ามข้ามแล้วจากคาดคาดคือเด็กมัธยมที่มหาลัยละ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แซ่บขึ้น
จะแซ่บเกิน
แต่แซ่บขึ้นนิดนึงครับนิดนึงครับ
ครับ นิดนึงครับครับ
คู่เราจะแซ่บขนาดไหน
รอติดตามดีกว่าครับรอติดตามนะ
นิดนิดเดียวครับผม ครับ
แล้วอย่างคาดอะค่ะคือแบบเหมือนแบบได้รับเสียงวิจารณ์ดีมาก ได้รับรางวงรางวัลอีกอะไรเงี้ยเออกดดันนะ
เออเป็นเป็นผลงานล่าเป็นผลงานที่รางวัลปีหนึ่ง
เออเป็นคู่เราอ่ะ เราจะแบบกดดันนะสำหรับผลงานต่อๆไป
อ่า
จริงๆไม่กดดันนะครับเป็นเหมือนกับรางวัลให้พวกเราตั้งใจทำผลงานต่อไปให้ดียิ่งขึ้นครับ
อย่างนี้แสดงว่าคาดหวังนะว่าแบบเอ้ย อย่างนี้คือคาดแบบว่า feedback ดีได้รางวัลด้วยแล้วต่อต่อไป เงี้ยเราคาดหวังไหม
คาดหวังไหมล่ะครับจริงๆ
คาดหวัง
จริงๆทุกเรื่องเราตั้งใจทำผลงานให้มันออกมาเต็มที่ที่สุดอยู่แล้วครับส่วนเรื่องรางวัลหรือว่าเรื่องกระแสอื่นๆเนี่ยอันนี้เราอยู่เหนือการควบคุมของพวกเราจริงๆพวกเราก็แค่ทำงานของพวกเราให้เต็มที่ที่สุดครับ
ครับ ใช่
แล้วอย่างต่อๆไปนี่คือตกลงจะเป็นเฟิร์สข้าวตังหรือข้าวตังเฟิร์ส
เรื่องนี้เนี่ยยังไงเพื่อนให้คุณตอบ
เรื่องเรื่อง
จะสลับโพลเหรอ
ครับไม่ครับเรื่องเรื่องได้หมดเลยครับแล้วแต่แล้วแต่ทุกๆคนจะมองเลยครับใช
ใช่ครับ ใช่ครับ
่
ฟรีครับให้ทุกคนตัดสินใจกันได้เลยครับ
ครับผม
ให้คุณให้ทุกคนจัดโพลกันเอง
ได้เลยครับคือ
ได้ครับ
แล้วแต่แล้วแต่ทุกคนสะดวกเลยเพราะว่าพวกเราสองคนไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วครับ
โอเคนะ
ครับ
อ่ะฝากพวกเราดีกว่าค่ะ
จ้า
ครับ
ฝากงานวันนี้แล้วก็ฝากผลงานของเราค่ะ
ครับผมก็ฝากงานวันนี้ด้วยนะครับ
โอเค ครับ
เป็นงานเดินแบบครั้งแรกของพวกเราสองคนเลยนะครับยังไงก็ฝากดูกันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากผลงานที่จะตามตามมาอีกด้วยนะครับฝากทั้งเฟิร์นแล้วก็ข้าวตังด้วยครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ ครับ ฝากด้วยนะครับ ครับผม
อ่าถ่ายรูปฝั่งนู้น